โอเคนะก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับผมผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับนะว่าคลิปนี้เนี่ยผมผมอ่าเป็นภูมิแพ้นั่นเองเนี่ยผมนะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเสียงอูอียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมนะ ผมได้ทำการเปลี่ยนเพลงประกอบฉากเนี่ยผมให้มันดูดีขึ้นเนาะก็นั่นแหละเนี่ยผมนะก็เอาเป็นว่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ได้นั่นเองเนี่ยผมไม่เป็นไรเนาะดูคลิปให้จบก่อนนั่นเองเนี่ยผมนะ ป่ะผมไม่พูดอะไรมากละไปรับชมคลิปกันเลยเนี่ยครับผมนะ สวัสดีครับนี่ผมเนี่ย DARKHEART ก็โอเคในวันนี้ก็กลับมากับเอ่อ จะเรียกว่า Blox Fruits ได้ไหมนะก็ไม่รู้จะเรียกได้หรือเปล่านะครับผมนะแต่ว่าวันนี้นะผมเราจะมาทำการจัด tier list นะครับผมนะผลไม้ปีศาจที่ฟาร์มดีที่สุดใน Roblox Blox Fruits กันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผลไหนจะอยู่ tier อะไรบ้างเนี่ยผมก็ไปรับชมคลิปกันเลยเนี่ยผมนะแล้วก็ tier maker นี้เนี่ยผมผมไม่ได้ทำ tier list นี้เนี่ยนะผมนะรูปภาพเลยที่นี้ผมไม่ได้เป็นคนหามาเนี่ยผมมันเป็นของเอ่อที่หาได้ตามทั่วไปในเว็บ tier maker นี้เนี่ยผมนะประมาณนั้นนั่นเองเนาะ ก็โอเคมาเริ่มกันเลยเนี่ยผมแล้วก็ย้ำนะผมนะผลที่ พี วี พี ดีแต่ฟาร์มไม่ดีเนี่ยผมจะไม่นับแล้วกันเนี่ยผมนะใน อี พี นี้เราจะมานับแค่ผลที่ฟาร์มดีเนี่ยผมนะนับแค่เอ่อในแง่การฟาร์มนะผมไม่ไม่ไม่เอาในแง่การ พี วี พี เนาะ โอเคเนี่ยผมก็เดี๋ยวเราจะ ไล่ตั้งแต่ถูกสุดไปแพงสุดเลยแล้วกันนะครับผมนะหรือว่าก็ไล่ถูกสุดไปแพงสุดจนกว่าผมจะไม่รู้ว่าผลไหนแม่งมากกว่าผลไหนแล้วกัน นะครับผมนะ ก็ผลแรกนะครับผมนะ Bomb นะครับผมนะผมให้ D นะหมายถึงหมายถึง D tier นะผมนะไม่ใช่หมายถึงว่า D ในภาษาไทยนะครับผมนะ สาเหตุที่ผมให้ Bomb มาอยู่ D ไม่อยู่ F นะครับผมนะเพราะว่าอะไรนะผมเพราะว่าอย่างน้อย skill Bomb เนี่ย มันตีหมู่นะครับผมนะอย่างน้อย skill สอง Bomb มันตีหมู่นะครับผมนะไม่ไม่ใช่แค่ skill สองมันตีหมู่เอาง่ายนะผมสำหรับผล Bomb นะครับผมนะหรือผลระเบิดเนาะ และอาจจะไม่ได้ไกลแต่อย่างน้อยเพราะมันตีหมู่นะครับผมนะผมก็เลยอ่ะให้ D ไปแล้วกันนะครับผมนะต่อมาครับ Spike นะครับผม Spike ที่ F ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมเป็นผลที่กากสุดในเกมนะผมในทุกๆด้านนะผมเพราะอะไรนะผมเพราะว่า มันอาจจะตีหมู่เหมือน Bomb แหละนะผมนะแต่ว่ามันระยะใกล้นะครับผมระยะใกล้แบบใกล้ประชิดตัวเลยเนี่ยผมนะแล้วเราใช้ Bomb ดีกว่าเยอะเนี่ยผมนะเพราะอย่างน้อย Bomb มันคอยต่อได้นะผมวันนี้ไม่ต้องโดนนะผมแล้วไหนไหน skill สองมันจะควบคุมยากอีกเนี่ยผมทำให้ผมรู้สึกว่า Spike ในการฟาร์มเนี่ยไม่แน่เป็นอย่างมากนะผมนะอย่าไปใช้มันเด็ดขาดเนาะ ก็โอเคนะครับผมนะมาก็ที่ผลที่สามเนี่ยผมชอบเนี่ยผมนะผล Chop Chop เนี่ยผมนะหรือว่าผลบาร์กี้นั่นเองนะผมบาร์กี้ที่ผมให้ S เลยนะ ใช่ครับผมให้ S เลยเนี่ยผมนะ เพราะอะไรเนี่ยผมเพราะว่า ผลบาร์กี้เนี่ยผมนะมันจะมี passive ของมันอยู่ตรงที่ว่าไม่มีดาบชิ้นไหนเนี่ยผมที่ตีมันเข้าได้ไม่ว่าจะใส่ฮาคิหรือไม่ใส่ก็ตามนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมนะสำหรับ ผลราคาถูกน้อยอย่างคือราคามันถูกมากนะผมฟาร์มยังดีมากเลยเนี่ยผมนะเวลาสู้กับดาบเนี่ยผมนะนอกจากนั้นคือ skill มันเนี่ยไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเลยนะผมที่ผมให้มันขึ้นมา S ได้เนี่ยเพราะว่าดาบ ความสามารถในการกันดาบทุกประเภทและกันฮาคิเนี่ยผมนั่นนั่นแหละเนี่ยผมคือสาเหตุที่ผมให้มันขึ้นมา S เนี่ยผมนะ ต่อมาเนี่ยผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ ผลสปริงนั่นเองเนี่ยครับผมนะ ขอไปเนาะผลสปริงในที่นี้เนี่ยผมนะจะเป็นอ่าผมให้อยู่ใน tier D แล้วกันเนี่ยผมนะเนื่องจากว่าอย่างแรกคือมันไม่ใช่โลเกียเนาะอย่างที่สองก็คือ skill มันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยผมนะในการฟาร์มเนาะก็นั่นแหละเนี่ยผมง่ายๆเลยดีนะผมสำหรับผลสปริงเนี่ยผมนะ ต่อมาเนี่ยผมนะต่อจากสปริงก็ต้อง smoke นะผมนะผลควันนั่นเองเนาะผลควันเนี่ยผมให้ A แล้วกันเนี่ยผมนะที่ผมให้ผลควัน A เนี่ยง่ายๆเลยครับเพราะมันเป็นโลเกียนะผมนะแล้วก็ skill มันตีหมู่เนาะแค่นั้นเลยนะผมนะนอกจากนั้นคือ damage อะไรแม่งโหลยถ้วยมากเนี่ยผมไม่มีอะไรนอกจากนั้นนะผมนะโอเคป่ะมาที่ผลต่อไปนะผมนะผลไฟนะครับผมนะผลไฟในที่นี้เนี่ยนะครับผมนะ ผมให้ เอ่อ A ไอ้มันมันเลือกยากเหมือนกันนะผมว่าลังเลอยู่ระหว่างให้ A หรือ S เนี่ยผมเอาเป็นว่าผมให้ A แล้วกันนะครับผมนะโอเคผมให้ A แล้วกันเนาะแต่ว่าดีกว่าผล smoke นะครับผมนะถามว่าทำไมนะครับผมผมถึงให้ผลไฟที่ระดับ A เนี่ยครับผมนะเนื่องจากว่า ผลไฟเนี่ยผมนะมันเป็นโลเกียนะผมอย่างแรกเลยเนี่ยผมนะอย่างที่สองนะผมคือผลไฟเนี่ยผมนะมันเป็นหนึ่งในผลที่ผลเริ่มต้นนะผมนะนับเฉพาะแค่ผลเริ่มต้นที่ damage แรงที่สุดในเกมนะครับผมนะมันแรงมากนะผมแถม skill มันยังตีหมู่อีกนะผมผมก็เลยให้ A แต่ถามว่าทำไมผมไม่ให้ S ไปเลยทั้งที่มันตีแรงเพราะว่าผลไฟในที่นี้เนี่ยผมนะมันอย่างแรกคือต่อให้มันแรงนะผมแต่ด้วยที่ว่า skill มันทำศัตรูกระเด็นเยอะมากนะผมสำหรับ skill สองนะผมนะเอาจริงๆนี่พูดตามตรง skill ผลไฟที่ใช้ฟาร์มได้จริงๆมีแค่ skill หนึ่งเนี่ยผมนะกับ skill ulti เนี่ยผมนะถ้าหลักๆที่ฟาร์มดีจริงๆเลยคือแค่ skill หนึ่ง skill เดียวเนี่ยผมนะที่ทั้งแรงแล้วก็ตีหมู่เนี่ยผมนะคือแค่ skill หนึ่ง skill เดียวเนาะของไฟที่ยังไม่เอาเองนะนอกจากนั้นคือไฟก็มีข้อดีแค่โลเกียเท่านั้นกับตีแรงเท่านั้นเลยเนี่ยผมนะ skill อื่นมันกระเด็นไงผมก็เลยให้อยู่แค่ A แล้วกันถ้าเกิดสมมุติว่า skill ไฟมันไม่กระเด็นผมก็จะให้ S เนาะ มาโอเคนะผมนะก็ต่อจากไฟเนี่ยผมนะตอนแรกผมกะจะไปผลต่อไปแต่เอางี้ดีกว่าผมให้เป็นไฟ awake เลยกันนะผมไฟ awake ในที่นี้เนี่ยผมนะ ก็ก็ไม่ต้องคิดมากนะผมก็ก็ A เหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวผมไฟ Awake นี่มันไม่ได้ทำให้ว่าผลไฟมันฟาร์มดีขึ้นหรืออะไรเลยเนี่ยผมนะในในแง่การ พี วี พี ใช่มันอาจจะโหดขึ้นจริงแหละเนี่ยผมนะแต่ว่า ในด้านการฟาร์มผมว่าไม่ว่ะ เออนะผมนะในด้านการฟาร์มผมว่ามันไม่ได้ดีขึ้นเลยเนี่ยผมนะเผลอๆยังแย่ลงกว่าเดิมมันด้วยความที่ว่า skill มันอาจจะผมไม่รู้มันแรงขึ้นมันนะน่าจะแรงขึ้นแหละนะผมนะแต่ว่าต่อให้มันแรงขึ้นเนี่ยมันทำศัตรูกระเด็นเหมือนเดิมนะครับผมนะหรืออาจจะกระเด็นไกลขึ้นด้วยซ้ำนะผมฉะนั้นผมให้ผลไฟ Awake อยู่ A เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะต่อมานะผมเป็นผลน้ำแข็งเนาะก็ต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะครับผมนะว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยนะครับผมนะผมเอ่อเป็นหวัดอยู่เนาะเอาง่ายก็คือแพ้อากาศหรือเป็นภูมิแพ้นั่นแหละนะผมถ้าเกิดเสียงอุ้ยอุ้ยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็คือผมจำไม่ค่อยได้นะผมนะว่าผลไหนมาก่อนผลไหนนะผมก็คือผมจะจัดตามที่ผมต้องการที่จะจัดแล้วกันนะครับผมนะก็โอเคมานะผมนะต่อมาครับน้ำแข็งนะผมน้ำแข็งนี่ หลายคนอาจจะบอกว่ามัน พี พี ดี เนี่ยผมแต่ว่าแน่นอนครับนี่คือ tier list การฟาร์มนะฉะนั้นผมก็จะให้มันอยู่ที่เดียวกับไฟแล้วกันนะมันจะต่ำกว่าไฟนิดนึงเนี่ยครับผมไม่สิ น้ำแข็งมัน โอเคผมเลือกได้แล้วนะผมให้น้ำแข็งอยู่เหนือกว่าไฟเลยนะผมนะส่วนน้ำแข็ง Awake เนี่ย ผมก็ให้อยู่เหนือกว่าไฟเช่นกันนะผมน้ำแข็ง Awake ผมก็ยังไม่ให้ขึ้นไป S เนาะ ถามว่าทำไมผมไม่ให้น้ำแข็งเหนือกว่าไฟนะผมนะเนื่องจากว่าน้ำแข็งนะผมมันมี skill ตีหมู่เนี่ยผมนะที่ไม่กระเด็นเนี่ยผมนะเยอะกว่าเนาะมันจะมี skill ถึงสาม skill ด้วยกันนะผมที่เป็นของน้ำแข็งนะที่มันตีหมู่แล้วมันไม่กระเด็นนะผมก็เลยให้อ่ะถือว่าผมให้น้ำแข็งอยู่เหนือกว่าไฟแล้วกันเนื่องจากว่ามันไม่กระเด็นเนาะ โอเคนะผมเอาแล้วก็ใช่แน่นอนน้ำแข็งเป็นโลเกียนะผมนะต่อมานะผมนะผลอ่า แสงเลยแล้วกันนะผมนะไม่ Dark ก่อน Dark ก่อนนะผม ผล Dark นะผมนะ A เหมือนกันนะผมอาจจะให้ต่ำกว่าไฟนิดนึงนะผม Dark Awake ก็ อาจจะดีกว่าไฟนะเออ Dark Awake อาจจะดีกว่าไฟ Awake แต่อาจจะไม่ดีเท่าน้ำแข็งนะผมนะ เอาว่าผมให้ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะ มานะผมต่อมาก็ เอ่อแสงนะผมแสงโอ้ ถ้าเป็นในแง่การเดินทางนี่ผมให้มันสุดยอดจริงๆแน่นอนนะผมแต่ว่า นี่ไม่ใช่แง่การเดินทางนะผมนี่คือแง่การฟาร์มเนาะ แสงเนี่ยเป็นหนึ่งในผลที่มีการรีเมคเยอะที่สุดหรือ rework บ่อยที่สุดแล้วเนี่ยผมล่าสุดที่ผมมันไม่น่าได้รี rework แล้วมั้งเออนะผมให้ปล่อยให้ผลหนึ่งเขาได้ rework กันบ้างนะผมแล้วแสงเนี่ยแน่นอนครับเป็นโลเกียนะครับผมนะส่วน skill มัน ที่ตีกระเด็นก็ไม่ค่อยจะมีนะผมฉะนั้นผมอาจจะให้แสงเป็นอ่าโลเกียที่ฟาร์มดีที่สุดในหมู่ทุกอันที่ผมจัดมาในตอนนี้เลยแล้วกันเนาะส่วนแสง แสง Awake เหรอ ถ้าเป็นแสง awake ผมอาจจะให้ต่ำกว่าควันนะ ทำไมเหรอครับ เพราะว่า skill ของแสงเนี่ยมันทำมอนกระเด็นนะครับผมนะ ถ้าเป็นแสง awake เนาะ ฉะนั้นผมถือว่าให้แสง awake ต่ำกว่าควันแล้วกันนะผมนะแสงธรรมดาที่ไม่ awake เนี่ย ผมมองว่ามันฟาร์มดีกว่าเนาะ ก็โอเคนะครับผมนะมากันที่อ่าอันต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของอ่าแมกมานะครับผมแมกมานี่ก็โอ้แมกมาผมอาจจะให้ โอ้ คิดยากเหมือนกันนะ ไอ้ยะเอาผมให้แมกมาเป็น อาจจะ S นะ เพราะว่า แมกมานี่มันฟาร์มดีมากเลยเนี่ยผมนะ ผมให้ S เลยแล้วกันนะแมกมาแล้วก็แมกมา awake เนี่ยผมนะแมกมา awake skill มันกระเด็นปะวะ ชิบหายแล้ว ไม่กระเด็นนะ คุณครูว่าไม่กระเด็นเนี่ยผมใช่ใช่แมกมา awake ไม่ได้กระเด็นขนาดนั้นนะผมถึงแม้ ulti มันจะดูระเบิดระเบ้อก็ตามนะครับผมนะแมกมาเนี่ยผมให้ S เลยเป็นโลเกียแรกที่ให้ S เนี่ยผมนะเนื่องจากอย่างแรกคือเป็นโลเกียที่สองคือ damage แรงมากสำหรับการฟาร์มนะครับผมนะแล้วก็แน่นอนครับอย่างที่สามคือ skill มันตีหมู่ทุก skill เลยมั้งนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมสมกับ S tier นะครับผมนะ โอเคนะครับมาต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอ่า อืมผลอะไรวะ อ้าวคิดแป๊บนึงนะครับผมนะใช่สั่นนะครับผมนะผลสั่นนะครับผมเมื่อกี้เสียงหลงขออภัยนะครับผม ผลสั่นเนี่ยแน่นอนนะครับผมให้ดีเลยเนี่ยผมนะแม่งเผลอๆให้ F ยังได้เลยเนี่ยผมนะแต่ว่าเนื่องจากว่าผลสั่นเนี่ยมันยังน้อยมันตีแรงเนี่ยผมแล้วก็มีหลาย skill เนี่ยผมผมก็เลยให้ทั้งสั่นและสั่น awake เนี่ยผมนะอยู่ที่ D แล้วกันเนี่ยผมนะเนื่องจากว่าเอ่อ skill แม่งกระเด็นทุก skill เนี่ยผมมีหนำซ้ำนะครับผมนะ มันยังบาง skill มันก็ยังไม่ตีหมู่ด้วยนะเออเนี่ยผม skill ดีที่ดีๆของสั่นในการฟาร์มมีแค่ skill เดียวก็คือ ซึนามิเนี่ยผมนะซึ่งนานมากกว่า cooldown จะมานะผมฉะนั้นผมให้ D เนี่ยผมคงไม่ต้องพูดมากนะผมนะโลเกียก็ไม่ใช่เป็นพารามิเซียอีกต่างหาก นะครับผมนะซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมนะ มากันที่อ่าผลต่อไปนะผมผลพระนะผมอันนี้ก็ easy นะผมนะ easy ผลพระที่ยังไม่ awake S tier อันดับหนึ่งนะผมนะส่วนผลพระที่ awake แล้วก็ S บวกไปเลยเนี่ยครับผมมันแม่งโกงมาก คือผลอื่นผมอาจจะใช้นิยามคำว่าโกงใช่ไหมแต่ว่าผลพระ awake เนี่ยผมให้นิยามของมันว่า ถ้ามาโลกสามอ่ะมันต้องใช้ครับ ถ้าไม่ใช้คือมันฟาร์มไม่ได้นะผมโลกสามนะผมนะคือมันกลายเป็นของที่ทุกคนต้องมีในการฟาร์มโลกสามไปแล้วอ่ะนะผมคือถ้าเกิดคุณมาโลกสามแล้วคุณไม่ได้ใช้ผลฟ้าฟาร์มผมบอกเลยว่า ฟาร์มอย่างยากแน่นอนเนี่ยผมเรือจะฟาร์มไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะผมเพราะบอกโลกสามแม่งเก่งกันมากนะผมใช้โลเกียฟาร์มไม่ได้ด้วยนะโลกสามเออเนี่ยผมเนื่องจากว่า โลเกียเนี่ย มันเอ่อมอนมันเลเวลสูงกันเกินไปเนาะก่อนจะเป็นโลเกียนะฉะนั้นก็เลยเป็นผล S บวกอันแรกในแง่การฟาร์มเนี่ยผมและที่ผมจะให้ในส่วนของเอ่อ S บวกเนาะก็คือผลพระนั่นเองนะผมพระเวงเนาะต่อมานะครับผมนะเอ่อผมคิดออกแล้วผมจัด tier อีก tier หนึ่งไว้ดีกว่านะผมนะเอ่อ add low below นะผมนะนี่นะผมถามว่าทำไมเราต้องสร้าง tier ขึ้นมาใหม่อันหนึ่งเนี่ยผมนะ ก็เพราะว่ามันคือ tier ใช่ครับ มันคือ tier ไม่รู้เนี่ยผมนะ <laughs> บอกก่อนนะโอ้ผมไม่ได้ลองใช้ทุกผลนะผมแล้วผมเป็นพ่ออ่าพวกที่ไม่ได้ชอบดู spoil ด้วยนะผมทำให้ ผลเหล่านี้เนี่ยผมผมนะ เพชรเนี่ยผมผล diamond เนี่ยผมผลโซเนี่ยผมนะไม่ไม่นี่ไม่ใช่ผลโซนะผมผลรีไวฟ์ผมบูลูกเนี่ยผมนะผลชาโดเนี่ยผมนะผลนี่เนี่ยผมไอนี่เนี่ยผมนะผมทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย แล้วก็ไอนี่เนี่ยผมไม่เวนอมเวนอมผมไม่เคยใช้แต่ว่าผมพอรู้ skill อยู่อะผมยังไม่ไม่ต้องแล้วกันเนี่ยผมนะ ไอนี่เนี่ยผมแล้วก็อันนี้เนี่ยครับผมผมไม่โคตรเยอะเลยเนี่ยผมนะเอ่อ โอเคหมดแล้วแหละนะครับผมในส่วนอันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้อ๋อผลพออ๋อก็ว่าอยู่มองไม่เห็นเลยเลยนี่ครับคือมันสีขาวแล้วพอเราเลือกมาตัวนี้ก็คือกลายเป็นไม่เห็นเลยเลยนะครับผมนะ นั่นแหละเนี่ยผมผลเหล่านี้คือผลที่ผมไม่รู้เนี่ยครับผมนะเพราะว่าผมไม่รู้นั่นแหละเดี๋ยวผมทำชื่อ tier คือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยเนี่ยผมนะก็โอเคมาต่อนะผมนะผล barrier นะผม barrier ส่วนตัวผมมองว่า barrier C นะ เออ barrier C เนี่ยผมนะเนื่องจากว่าผล barrier เนี่ยนะผมอย่างน้อยมันกันศัตรูไม่ให้เดินเข้ามาหาเราได้ ซึ่งก็ถามว่ามีประโยชน์มากไหมก็ไม่นะผมนะแต่ว่า skill มันค่อนข้างที่จะตีหมู่อยู่นะเออนะผมฉะนั้นก็ให้ C แล้วกันนะผมถึงมันจะไม่ได้เป็นโลเกียก็ตามเนาะ ก็โอเคนะครับผมนะถือว่าดีกว่าผลที่ผ่านๆมาเนาะ ต่อมาครับ อันนี้คือผมจะไล่ตามพวกนี้ไปเลยแล้วกันนะหลังจากนี้นะผมนะเพราะผลพวกนี้ที่ผมจำราคามันไม่ค่อยจะได้แล้วผมต่อมานะครับผมรูมนะครับผมนะหรือผลของรอนั่นเองโอเปะนะครับผมนะ รูมนี่ F ครับ <laughs> อาจจะดีกว่าสไปซ์เนี่ยผมแต่ว่า ผลนี้แม่งต้อง F จริงๆว่ะหรือไม่ถ้าให้ดีผมก็คงให้ดีล่างสุดแต่ผมให้ F แล้วกันนะผมนะ เนื่องจากว่า รู้ๆกันนะผมอย่างแรกคือ mastery ใช้โคตรเยอะเลยกว่าคุณจะใช้รูมฟาร์มได้เนี่ยผมนะ แล้วก็ skill แม่งไม่มี skill หมู่สัก skill เนี่ยผมนะยกเว้น skill ที่สองเนี่ยผมนะซึ่ง skill ที่สองเนี่ย skill ที่สองมันก็ดัน ตีกระจายอีกเนี่ยผมนะฉะนั้นก็ ใช่ครับลุมผมไม่ไม่มีคำจะพูดเนี่ยผมนั้นเป็นทั้งพารามิเซียนะผมแล้วก็มี skill หมู่แค่ skill เดียวแถม skill หมู่วันนั้นเนี่ยผมมันก็ยังตีกระเด็นอีกก็ เหมาะสม F tier ครับนะสำหรับการฟาร์มนะผมนะต่อมาครับ ผลดอประตูเหรอ ผลดอ ประตูนี่ผมให้ ไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่รู้อ่ะเออเนี่ยผมนะไม่รู้ผมลืมได้ไงที่เอามันไปใส่ในนี้เนี่ยผมนะ โอเคเนี่ยผมมา โมจิเนี่ยผมเนื่องจากว่าโมจิเนี่ยผมนะอัปเดตสิบเจ็ด part สองนะผมเอ้ยอัปเดตสิบเจ็ด part สามไม่ปล่อยออกมาเนี่ยผมนะผมก็เลยยังไม่รู้นะว่าโมจิเอาเองมันจะดีไหมเนี่ยผมนะฉะนั้นก็มีแค่โมจิแบบยังไม่เอาเองเนาะ ก็ โมจิที่ยังไม่เอาเองเนี่ยผมให้อยู่ใน tier A แล้วผมนะไม่ถึงกับ S นะผมนะเนื่องจากว่าโมจิอ่าธรรมดาเนี่ยนะผมไม่เอาเองนะมันอ่ามีความสามารถในการที่ว่าถ้าเกิดคุณเปิดฮาคิสังเกตเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณเปิดฮาคิสังเกตเนี่ยนะผมนะผมอ่ามันจะทำให้ผลโมจิที่เป็นพารามิเซียกลายเป็นโลเกีย เนี่ยผมไปโดยปริยายนะผมนะฉะนั้นผมขอให้มันอยู่ที่ tier A แล้วกัน เนี่ยผมนะ อ่าอยู่สักตรงนี้แล้วกันนะนี่อยู่ตรงนี้ไปเลยเนี่ยผมนะ ต่อมาเนี่ยผมนะ ผลมังกรเนี่ยผมมังกรนี่ ผมอาจจะให้ B ไม่ก็ C นะผม เพราะมังกรไม่ได้ฟาร์มดีนะ ผมให้ ผมให้ B แล้วกัน อย่างน้อยคือ damage มันแรงนะผมนะ ก็นั่นแหละนะผมง่ายๆครับสายที่ผมให้ผมมังกรเลยก็คือเพราะว่า damage มันแรงเนาะถ้าไม่งั้นนี่ผมก็คงจะกดมันไปอยู่ C หรือ D เลยด้วยซ้ำนะครับผมนะมันมี skill ตีหมู่แหละแต่ว่า skill ตีหมู่มันก็กระเด็นอีกนะผม mastery ก็เยอะนะผมนะต่อมาครับผลเฟลก้อนสักอย่างนี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวผมนะเฮ้ยทำไมเพิ่งมาเห็นไม่รู้หลายอันเยอะโคตรเลยเนี่ยผมนะต่อมาครับพาวนะผมพาว F เช่นกันนะครับผมพาว F อาจจะให้ D เอ่อ อายาผมให้ ผมให้นี้แล้วกันนะผมให้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะเพราะเนื่องจากเป็นพารามิเซียแล้วก็ไม่มี skill ตีหมู่เนาะ ถ้ามีก็มีแค่อันเดียวนะผมนะ ต่อมานะผม กาวิตี้นะผมนะผลแรงโน้มถ่วงนะผมของฟูจิโทระนะผมแรงโน้มผลแรงโน้มถ่วงเนี่ย ผมให้ C นะ เนื่องจากว่ามันมี skill ตีหมู่เนี่ยผมถึงแม้จะไม่ใช่โลเกียก็ตามแต่ว่าเพราะว่าด้วยความที่มันมี skill ตีหมู่เนี่ยผมนะผมจึงให้มันอยู่ที่อ่า C แล้วกันเนาะ ต่อมานะผมนะฟีนิกซ์ เอาแบบไม่เอาเอก่อนนะผมฟีนิกซ์ที่ไม่เอาเอเนี่ย ถ้าไม่ awake นะผมให้ C แล้วกันนะผมนะเนื่องจากว่ามัน heal ได้เนาะ อืมเนี่ยผมเอ๊ะหรือผมให้ D ดี อ่ะผมให้ C แล้วกันเนื่องจากมัน heal ได้นะผมนะส่วนแต่ถ้าเกิด awake แล้วเนี่ย S บวกไม่ก็ S แน่ๆนะผมมันขึ้นอยู่กับผมจะให้เท่าไหร่เนาะ ผมว่า ผมว่า S ละกันอะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่มัน เอ เอฟ เค ได้นะพี่ แต่ว่าผมไม่ได้มาในเชิงการ เอ เอฟ เค ครับเนี่ยผมนะเนื่องจากว่าอย่างแรกคือ damage เนี่ยมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะผมต่อให้ เอ เอฟ เค นะผมนะและอันที่สองนะผมง่ายๆเลยนะครับผมนะเพราะว่า skill มันตีแล้วบอลมันกระเด็นเนี่ยผมนะผมก็เลยไม่ให้มันเยอะขนาดนั้นเนี่ยผมนะที่มันขึ้นมาถึง S ได้เนี่ยนะผมเพราะว่าอย่างแรกคือมัน เอ เอฟ เค ได้นะผมนะด้วย skill passive มันเนาะแล้วก็อ่าดิสขอเด้งนะผมไม่ต้องไปสนใจมันนะผมนะ <laughs> อ่าแล้วก็ skill มันตีหมู่ทุก skill แล้วก็ heal ได้ตัวเองได้เนาะ นั่นแหละนะผมนะให้ S เป็น S ที่สูงที่สุดแล้วกันนะผมนะต่อมา ยางนะผมนะยางนี่ผมให้ D dog นะผมนะเพราะว่าอ่าแน่นอนครับรู้ๆกันเนี่ยเป็นพารามิเซียแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยผมนะ ก็ต่อมานะผมก็ยังรอเอ่อยาง awake อยู่นะป่านนี้ยังไม่มาเลยนะผมเหมือนคนเขาเอ่อเหมือนเกมเมอร์โรบอทนะผมหรือฟุตตี้ไม่ใช่ฟุตตี้โอ้ยเดี๋ยว ก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมวันนี้ผมอาจจะกาวๆหน่อยเนาะ ฟุตตี้โอ้ปวดหัวเลยข้ามข้ามข้ามเนี่ยผมนะเพราะว่านั่นแหละนะผมสำหรับคนสร้าง Blox Fruits เขาก็ไม่คงจะไม่รู้นะผมว่าจะทำยาง awake เป็นยังไงผมให้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะนี่ตรงนี้เนาะ นี่ตรงนี้เนี่ยผม ต่อมาครับ สายฟ้านะครับผมนะสายฟ้าธรรมดาเนี่ยเอ่อ ผมให้อาจจะ S นะถ้าผมไม่ S เลยดีกว่า ผมไม่ S เหนือบาร์กี้เลยนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอวยสายฟ้านะผมนะแล้วก็ฟังเหตุผลผมก่อนเนี่ยผมนะเนื่องจากว่าสายฟ้าเนี่ย skill อย่างแรกคือมันตีหมู่ทุก skill เนี่ยผมนะแล้วมันก็เอ่อเป็นโลเกียด้วยนะครับผมนะแล้วก็ skill หมู่ทุก skill ของมันก็แทบไม่ทำให้มอนกระเด็นเลยเนี่ยผมนะซึ่งนั่นทำให้สายฟ้านั้นฟาร์มโคตรดีเนี่ยผมนะก็โอเคมากเหลืออีกห้าผลแล้วนะผมนะ ต่อมาครับ แซนเนี่ยผมนะแล้วก็สายฟ้า awake ก็ skill ก็คือคือกันเนี่ยผมนะ ต่อมานะผมแซน awake เนี่ยผมไม่เดี๋ยวแซนธรรมดาก่อนเนี่ยผมนะผลทรายเนี่ยผมนะ ผลทรายนั่นจะเป็นโลเกียก็เอ่อ auto A เนาะ แล้วก็อาจจะอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยผมนะแล้วก็ ทราย awake ทราย awake ผมว่าอยู่ A เนี่ยผมไม่ไม่ถึงขั้น S เนี่ยผมนะ ต่อมาเนี่ยผมมาได้เนี่ยผมได้เนี่ยผมนะ ผลได้เนี่ย ผมว่าผมให้สัก C ไหมเนาะหรือจะให้ B ดี เอ่อ ผลได้เหรอใช่ป่ะผมจำ skill ผลได้ไม่ค่อยได้อะ อ่าเพราะว่าได้เว้ยผมจะให้อยู่ที่ B แล้วกันเนื้อผมนะ ส่วน ไม่ดิได้เวกผมให้ไม่รู้แล้วกันนะผมผมจำ skill ผลได้เวกไม่ได้เลยนะผมนะส่วนผลได้นี่ผมให้ D แล้วกันนะผมนะพอจะมานึก skill มันมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยผมนะก็โอเคเนี่ยผมต่อมาผลสุดท้ายนะผมเวนอมเนี่ยผมเวนอมนี่ก็ A นะผมเป็นผลโลเกียผลเดียวเอ้ยเป็นผลที่ไม่ใช่โลเกียผลเดียวที่ขึ้นมาถึง A ได้เนี่ยผมถ้าไม่นับอ่านี้นี้แล้วก็นี้เนาะ แล้วก็นี้ด้วยทำไมเยอะจังวะ <laughs> นั่นแหละเนี่ยเพราะอะไรนะผมเพราะว่ามันติดพิษนะผมนะแล้วก็อ่ามา damage มันค่อนข้างแรงเนี่ยผมมาฟาร์มค่อนข้างดีนะผมเพราะว่าอ่าศัตรูไม่กระเด็นเนี่ยผมนะโอเคเนี่ยผมจบกันแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปคลิปนี้เนี่ยผมเป็นไงกันบ้างนะผมขออภัยที่มีผลที่ไม่รู้เยอะไปหน่อยเนี่ยผมนะก็โอเคนะผมผมไม่พูดมากแล้วนะผมนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ผมนะแต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ได้นี่ผมไม่เป็นไรนะจะเป็นในภาคหน้านะผมส่วนนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ